น้าน้าโน่ฟังแต่ฟ้องความฮ่างติดใจน้าโน่คนดีจะเห็นใจจะเลี้ยงฟังยามจะไปดีลาหน้าเล็กซึ่งยากไปขอไปขอไปขอให้น้องคนดี

ಏನು ಅಂತ ನೋಡ ಕರೆಕ್ಟ್